9 โมงเช้า
สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาลงปลาหว่านแหครับผม
จับเวลาอยู่นะครับ
จากบ้านหยังบุ <laughs> ลืมชื่อแล้วครับผม กำลังเคยมาครั้งแรก คนหลายครับ มื้อนี้คนหลาย คนหลายแฮงครับ เป็นบ่อปลานิลครับผม บัตรแพ 500 บัตรฝั่ง 300 ครับผม
ก็ผมก็มีรางวัลให้
บัตรแพเสื้อสีน้ำเงินครับผม
500 บาท
บัตรฝั่งเสื้อสีเขียว
นะครับ ที่สองก็ 300 บาท ที่สาม 200 บาท
ครับผม ฝั่งพุ้นหลายครับผม ทางฝั่งหลาย
กำหนด
ทางพุ้นก็สิโล่งครับผม
11
ฝั่งก็สิหลายจักหน่อย
นะครับ ท่านเอาปลา
มาลุ้นเบิ่งกันครับผมว่าบ่อนี้
เดี๋ยวทาง
เพราะว่าบ่อปลามีของใหญ่พร้อม
มาชั่งที่
มาลุ้นของใหญ่ครับผมสิมีปลาหยังของใหญ่
กองอำนวยการ นะครับ ปลาใหญ่ที่สุด
มีหยังเนี่ยบ่ครับผม แต่เรื่องปลานิลบ่ต้องห่วงครับ บอกว่า
เพื่อ
ทุกปีนะฮะ ปลานิลอายะ
นะครับ น้ำใจ
ตอนนี้ก็ยังถ่าเวลาอยู่ครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้ว จวด จวด จวดครับผม มาลุ้นเบิ่งแหแรกครับผม ไผสิหมานกว่ากัน
ที่
เบิ่งใกล้ๆ นี่แหละครับผม
จับ
ว่าไผสิซูมยูมก่อนกันครับผม
ขอให้โชคดี
ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ทีแรกว่าถ่า 9 โมงครับผม ถ่าบ่ได้แล้ว <laughs> เซียนแหฮ้อนแล้วครับผม มาเบิ่งแหแรก ไผสิซูมยูมกว่ากันครับผม เบิ่งข้างๆ ก่อนครับผม ข้างๆ หม่องนี้ละ ข้างๆ ถืกไปว่ากลางกับหมานครับผม
นะครับ ก็พยายามดูเอาไว้นะครับ ท่านที่จอบหลอยนะครับ
ข้างเป็นไง ข้างเป็นไง มาแล้วครับผม ตะเพียน ตะเพียนมาแล้วครับผม ตะเพียนใหญ่ เอา ปลากระโห้ กระโห้กับตะเพียนใหญ่ครับผม มาแล้วแหแรก ไอ้ยา กระโห้ใส่ครึ่งโลครับผม ตะเพียนก็
โอ้ย มันเลย กระโห้
ตะเพียนก็
ปลาหยังล่ะ สั่นๆ จังซี่ ปลาจีนตัวนี้ ปลากระโห้
ปลากระโห้ครับผม
ปลากระโห้
ปลากระโห้
จุดๆ อยู่เนี่ย
โอ้ แหแรกก็หมานเลยครับผม
ปลาของเรานี่
เอามาลุ้นแหนี้ครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อะไร อะไร เออ ซูมยูมมาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ซูมยูมเต็มแหเลยครับผม ทางพุ้นเทื่อหนึ่งครับผม ทางนู้นติดอะไร แหกลางๆ แหนั่นบ่มีครับผม ไปทางพุ้น เออ สองโตครับผม แหนี่ติดทุกแหเลยครับผม ปลานิลไซส์งามแล้ว ไซส์ใหญ่มาแล้วครับผม ทางนี้ มาอีกแล้ว โอ้โห ครับผม เบิ่งแต่ไกลๆ นี่ละพอแล้วครับผม โอ้โห ไซส์โล สองโตครับ ธรรมดาที่ไหน พู้นครับ แหพู้น พู้น โอ้ ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว ปลาบึก
นะครับ ก็หอยปล่อยต่อ
ใหญ่ขึ้นแล้วครับผม ตัวหนึ่ง ต่อครับผม ทางนู้น แหกลางครับพู้น โอ้ บักนิลใหญ่ครับผม แหนี่ แหนี่ ปลานิลตัวหนึ่งครับผม แหนี่ใกล้ๆ ครับผม จะหมานไหม ติดอะไร ทางกลางๆ อู้ ทับแหครับผม ทับแห จึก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 แล้วครับผม แหนะ อะไร ปลานิล นิลกับตะเพียนน้อยครับผม ฮะ
ใช่นะครับ
โอ้ เต็มแหอาญะเลยครับผม แหนี่ แหนี่ครับผม หัวแล้วตัวหนึ่ง ม้วนแล้ว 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 มาลุ้นกันว่าสิสูงโยมส่ำใดครับผม ม้วนแล้ว ม้วนแล้ว หนึ่ง มาแล้วหนึ่ง โอ้โห น่าจะตัวใหญ่ครับผม สอง สองตัว โอ้ ปลานิลใหญ่เลยครับผม ติดไม้ยังติดปลานิลไว้ โอ้ นิลครับ นิล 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 นิลไซส์โลครับผม มาแล้วครับผม ข้างฝั่ง ข้างฝั่งมาแล้ว ปลาบึกครับผม ปลาบึก ปลาบึก บึกใหญ่ครับผม บึก มาแล้วครับผม โอ้ บึกใหญ่มาแล้วครับผม โอ้โห บึกใหญ่ บึกใหญ่ ธรรมดาแล้วครับ ดูหน้าคนหว่าน หว่านไม่แตกยังได้ เขาว่างั้น โอ้ นี่ครับ ช่องใหญ่ คนจะหมานยังไงก็หมานครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว ติดปลาอะไร ปลานิลครับผม ปลานิล อย่า เจอหัวแล้ว ปุ๊บปั๊บ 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 ปลานิลไซส์โลครับผม เยอะ ธรรมดาที่ไหน ทางนี้ก็มา ปลานิลนี่แล้ว ฝั่งไหนปลานิลคืออยู่ครับผม ธรรมดาที่ไหน ลูก คลอด ลูกคลอด เอามาเบิ่งเรือโฟมครับผม เรือไทยประดิษฐ์นะฮะ ประดิษฐ์เอาเองครับผม เรือโฟม <laughs> สุดยอดครับผม ประมาณครับผม เรือโฟม พุ้นครับผม ใหญ่เต็มแหอะยะเลยครับผม พุ้น ปลานิลครับผม จะบักใหญ่บักใหญ่เลยครับผม ไซส์โลล้วนๆ พุ้นครับผม แพนั่นเด็กคนปลดปลาอย่างดีเลยครับผม พาลูกน้อยลงไปนำ <laughs> ลูกน้อยสองคนเลยครับผม ลงไปซอยปลดปลา ใกล้ๆ นี่ก็มาอีกแล้วล่ะครับผม ปลานิลไซส์โลมาอีกแล้ว หมานคักครับผม ข้างๆ นี่ โอ้ ธรรมดาที่ไหน มาดูทางนี้ครับผม <laughs> ตาครอบต้นโพธิ์แล้ว ตาครอบต้นโพธิ์ ตาเอาจริงแล้ว เอา ตายึดเลย ตายึดเลย โอ้ ตาเอาจริงแล้วนะ ตา โอ้
หว่านบ่คือเลย
โอ้ ตาจะเอาต้นไม้กลับเลยนะ นั่น ตาบอลอยู่ไหนแล้วนะ
มีแต่ปลาน้อย
มีแต่ปลาน้อยบ่ โอ้โห บ่กลับกามตัวนี้
หว่านเต็มเลย แต่บ่มีปลาเลยว่ะ
บ่มีปลาบ่ โอ้
ใหญ่
ไปถึงนู่นก็กลับมาที่เดิมอีก แถวนี้แหละหมานกว่าเขา โอ้ มาแล้วครับผม ปลานิล ไซส์ประมาณ 3 ขีด 4 ขีดครับผม ขอบๆ นี่แหละครับผม หมานกว่าเขาเลย แหแดงนี่แหละครับผม มีอะไรบ้างไหม เริ่มกินแห้วแล้วนะฮะ พุ้นครับผม ซุ่มยุ่มเต็มแหอะยะขึ้นมาอีกแล้ว โอ้
ปลาบึกนี่ใหญ่
ปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยครับ สี่ห้าตัว
นะครับ ปลา 2 ปีได้ประมาณ
ตัวหนึ่ง
10 กิโล
ธรรมดาที่ไหน
นะครับ มีหลายตัว
<laughs> เอาจริงแล้วนะ อบอุ่นร่างกายก่อนครับผมนี่ เอาจริงแล้ว นี่ครอบนี่แล้ว มาลุ้นกันครับผม ว่าสิอยู่จักโตครับผมนี่ หม่องนี้เนาะ ธรรมดาที่ไหน มุดแล้ว มุด นี่ เอาทางนี้ลงก่อน ทางนี้ลงก่อน ขังมันก่อน เออ มันไปไหนไม่รอด <laughs> เอาจริงแล้วฮะ จะมีกี่ตัว เห็นตัวแล้วเมื่อกี้เห็นตัวแล้ว ปลานิลหรือปลาตะเพียนเมื่อกี้
ตัวนี้นะ
ครับ
ตะเพียนเหรอ
ปลาตะเพียนเหรอ เห็นแล้วเห็นตัวแล้วนะตะเพียนใหญ่ ธรรมดาที่ไหน <laughs> หากินแล้วหากินแล้ว นู่โอ้อยู่ข้างในนั่นแหละไปไหนไม่รอด นี่
ว่าตานี้ได้ตัวหนึ่ง
น่าจะลายตัวอยู่เห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างในครับ ตะเพียนมาแล้ว ไอตัวเห็นทีแรกน่าจะใหญ่กว่านี้ อันนี้เซิร์ฟก่อนหนึ่งตัว
เซิร์ฟเห็นไหม
ธรรมดาที่ไหน พนักงานเก็บข้างบนก็มี ธรรมดาที่ไหนนี่ เซิร์ฟแล้วครับผมตัวหนึ่ง น่าจะมีอีกหลาย ต่างๆมาปลานิล ใหญ่โตเนี่ยแหละครับผม นิลใหญ่นิลใหญ่ไซส์ครึ่งโลมาอีกแล้วนี่จ้ะ อ้าวครับผม มาลุ้นกัน เป็นตะเพียน3แล้วครับผมแค่นี้ มันจะมีอู้ใหญ่บ้างไหม มีนงมีนิลเนี่ยบอกครับผมหรือว่ามีแต่ตะเพียน แหเหลืองครับผมปลานิล เต็มแหอายะเลยครับ ธรรมดาที่ไหน ปลานิลมีตะลุนใส่ 7-8 ขีดใส่โลเลยครับผมปลานิลแต่ละตัว มาอีกตัวแล้วครับผมหาไม่เห็น ถือว่าได้ผลครับผม4 ตัวแล้ว เรือสีดำครับผม มาแล้วนิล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 ใหญ่นิลใหญ่ปึ๊บ2 โตครับ ใส่ใหญ่ๆเลยครับผม ไททานิกเรือโฟมทีนึงครับผม มีอะไรบ้างไหมไททานิกเรือโฟม ติดอะไร โอ้โห ติดทุนเจ้าของครับผมนี่
3ของไอ้ที่แดงได้
ปลาบึกขึ้นสั่งแล้วครับผม
7 กิโล พอที่เชิญได้6 กิโล
7 กิโล 8
8 ขีด นิลสวยๆนะครับกิโลละ 60 บาท
พูดไม่แล้วครับผมหมวกแดง
โอ้ 70 บาท
ปลายี่สกยี่สกยี่สกใหญ่
ใครต้องการปลานะครับ มีแม่ค้า
เรือนั่นขึ้นไปแล้วครับผม
นะครับใครที่ต้องการปลานะครับ
น่าสิเป็นปลาบึกใหญ่แล้วครับผมนู่นเห็นแต่หาง
มี เซียนแหเอามาขายนะครับ
จะเอาขึ้นตาสั่งแล้วครับผมมาลุ้นเบิ่งกันครับว่าสิจักโล
ติดไร นะครับปลาบึก
ขึ้นแล้วครับปลาบึก
นะครับ
เอาไปสั่งแล้วครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจักโลตัวนี้
นี้นะครับ
7 โลครับผม7 โลตัวนี้
มาขายปลาด้วย
ธรรมดาที่ไหน
ถ้าเบอร์รถไถให้มาขาย
ไกลๆนี่ไม่แล้วครับผม เก็บแต้มเรื่อยๆกับแพ้ก็เก็บเรื่อยๆครับผม
ปลาบึก 2 กิโล โอ้ยปลาบึก
มาลุ้นเบิ่งแค่นี้
2 ปีนะครับ7 กิโล7 กิโล 3 ขีด
แค่นี้ประมาณครับผม
ถ้าใครต้องการปลานะครับ อะไรบองเซชั่วโมงจังหวัด
แหเด็กแหเด็กเปิด
เซชั่วโมงจังหวัด
ปลานิลตัวหนึ่งครับผมแหแดง
ตรงปีกิโล
ปลาเริ่มบางแน่แล้วครับผม เริ่มเก็บแต้มไปเรื่อยๆปลาเลี้ยงครับผม
ทะเลชอบของแล้ว
ปลาเลี้ยงนี่สิบางเร็วครับแต่อาศัยเก็บแต้มไปเรื่อยๆปลามันนอนขี้ตมครับผมแต่ปลายังเหลือหลาย
นะเดี๋ยว อ๋อ7 โลครึ่ง
ผม
เอาเขียนชื่อให้ผม
ลากปลาบึก ปลาบึกปลาบึกปลาบึกโอ้พุ่นอยู่ข้างเทิงแล้วครับผมย่างไปแล้ว
7 โลครึ่ง
โอ้ปลาบึก เอาไปสั่งแล้วครับผม
อันนี้ที่หนึ่งใน ที่หนึ่งมาแล้ว7 กิโล6 ขีดขายแค่600 บาทนะครับปลาบึก นะครับมันปรับเปลี่ยนกัน
ลากปลาบึกไปอีกแล้วครับผม
นะครับ
ครับ
ก็อย่าเพิ่ง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เสียใจ นะครับผมจะได้พัฒนา จะได้พันธุ์ปลาแบบที่
แหมเบิ่งทางนี้ครับผม <laughs> เขาทำอะไรอยู่ข้างล่าง เขาทำอะไรอยู่ข้างล่างนี้ มีแหครับผมขอไปข้างนึง <laughs> โอ้มาแล้ว <laughs> มาลุ้นเบิ่งกันครับผม <laughs> เขาทำอะไรกันตรงนี้ มาเบิ่งกันครับว่า สิมีจักโตโบ <laughs> มันเป็นปากท่อครับผมนี่ ปากท่อเขาปิดไว้ตรงนี้สิเป็นแพ หวานขอบไว้แล้วก็สิไลปลาออกมาเขาแหครับผม เจออะไรบ้างไหม ได้ตัวหนึ่งไอ้ยา ได้แล้วครับพอได้แล้ว มุดนานขนาดนี้จะมีตัวสวย น่าจะตัวงามครับผม ไอ้เยอะ มาแล้ว มา ไอ้เยอะ ปลานิลครับผม ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ปลานิลหนึ่งตัว
โจลแต่
<laughs> ปลามันน่าจะอยู่ในนี่แหละครับผม อยู่ในปากท่อ
ได้อยู่ พอได้กินอยู่ครับ
พอได้กินอยู่บ่ ครับ ไหน เอ้ย มันจะหักบ่ โอ้ อันนี้ไม่ใช่กินธรรมดาแล้ว นี่กินหมดมาเสาะ โอ้ เยอะขนาดนี้ เต็มถุงอาญะเลยครับผม โอ้ ตาได้ปลายัง ยี่สกครับผม ยี่สกมาแล้ว เออ เห็นกล้องมาเอาปลาขึ้นเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> ปลาอยากออกกล้อง ยี่สกครับผม ประมาณใส่โลกว่าเนี่ยแหละครับผม โลครึ่ง ตัวงามอยู่ครับ <laughs> เห็นอะไรพุบพับพุบพับปุ๊บ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่มาแล้วครับผม โอ้โห โอ้โห เดินมาเห็นพอดีเลย เออ ของใหญ่ ของใหญ่ ครับ ย่างหนีแล้วครับ ย่างหนีแล้ว เอา เอา จะหนีกล้องไปไหน เอา หนีกล้อง โอ้ ทางนี้ปลาบึก ทางนี้ปลาบึก หางเรือครับผม เอา กล้องตาม กล้องตาม หนีกล้องไปไหน
ไปถ่าย ไปถ่ายปลา ไปต้นใหญ่
โอ้ ทางนี้ก็แบกออกมาโชว์อีก โอ้ เต็มมาเยอะเลยครับผม โอ้ วิ่งตามปลาช่อนใหญ่ก่อน เฮ้ย ได้ดูปลา โอ้
อันนี้ปลาช่อนใหญ่
2 โลกว่า
เออ 2 โล
เออ 2 โลกว่าครับผม
น่าจะโล 8
โอ้ หมานแท้ ขายแหต่อเลยนะ ไม่ซื้อปลา ซื้อแหเลย <laughs> หมาน
ไม่เคย
น่าจะ 2 โอ้ เกือบ 3 แล้วนี่
ปีนี้ด้วย
ใหญ่มากเลย
2 โล 2 โลกว่า
ใหญ่มากๆ ครับผม เออ ตัวเดียวหนักถุงเลย ทางนี้ทีมงานจวดครับผม <laughs> นี่ทีมงานจวด ปิ้งปลาเลยครับผม
อ๋อครับ
ได้เลย ปิ้งเลย
แซ่บๆ พี่น้อง
ยา น่าอร่อย น่าอร่อย
ครับ ครับ ชีวิตติดชายแดนแบบนี้แหละครับ
ชีวิตติดชายแดนมีอะไร
ครับ
ก็ไม่กิน <laughs> กินแต่เนื้อ นี่ครับ ปลาใน ปลาตะเพียน
ปลาครับผมเนี่ย
ตัวใหญ่ๆ ครับผม
เราอยู่ชีวิตติดชายแดนน่ะ เขมรมันก็รำรีรำไรเราทุกวัน
เยอะ
เนี่ย ผมจะไปรบต่อเนี่ย
จะไปรบต่อบ่ จัดไปครับ กินปลาเพิ่มพลังก่อน ปลาตะเพียนสดๆ ครับผม ครับ สายจวดๆ ขึ้นมาแล้วครับผม มาได้ 10 กว่าตัว ตัวงามๆ อยู่ ปลานิล ปลานิล ปลายี่สก ปลาตะเพียนครับผม พอได้ต้ม พอได้ต้ม คืออยู่ โอ้โห โอ้โห พร้อม โอ้ย โตแล้วครับผม บึก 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 มาแล้ว บึก บึกน่าจะไซส์เดียวกันเลยครับผม แต่ 7 โลกว่า นี่ครับผม ครับผมก็เริ่มเก็บเรื่อยๆ แล้วครับผม สะสมแต้มไปเรื่อยๆ บางคนก็ลงแหดองแหน่ ลงนี่แหน่ครับผม ปลานิลเริ่มนอนขี้ตมแล้วครับ ปลานิลเหลือหลายครับผม ผู้ใดขยันมุดผู้นั้นก็ได้ครับผม พอได้เล็มไปเรื่อยๆ ครับ ผู้ขึ้นก็ขึ้นครับผม ผู้สู้ต่อก็สู้ต่อครับ ปลายังเหลืออีกหลาย ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องหนองอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บ๊ายบายครับผม กลับบ้านแล้วครับ